สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะเราจะมารีวิว น้องนกที่บ้านของเรานะคะ ช่วงนี้แปลกมากเลยค่ะทุกคน ลงคลิปนกเนี่ยคนสนใจมากๆเลยค่ะ น่าจะมี เอฟ ซี เก่าที่เคยติดตามดูนกที่บ้านของเรานะคะ นกที่ทุกคนเห็นเนี่ยเป็นน้องนกลิงเน็ตนะคะ เราจะปล่อยบินอิสระ ไม่ไปไหน ส่วนกลุ่มนี้นะคะเป็นน้องนก ซันคอนัวค่ะ ส่วนกรงนี้นะคะเป็นน้องนก หงส์หยกนะคะ ไม่ไปไหน ส่วนกลุ่มนี้นะคะเป็นน้องนก เลิฟเบิร์ดค่ะ ดูนก ไม่ไปไหนค่ะทุกคน นกรักบ้าน ปล่อยบินก็ไม่ไปค่ะทุกคน อยากมาเล่นกับเราเนี่ยแบบเนี้ย อยากมาเล่นกับเราระวังตัวเลยนะ ดูดู มะนาว ไปบินที่อื่น ดูดู ดูเอ้า ไปบินที่อื่น ไปเล่นที่อื่นก่อนนะ เดี๋ยวถ่ายคลิปแป๊บนึง ส่วนกลุ่มนี้นะคะก็เป็นนก เลิฟเบิร์ด ไม่มีขอบตานะคะ เล่นกับเขาหน่อย เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราไม่สนใจนะคะ อันนี้น้องลิงเน็ตมะนาวสุดสวยเป็นนกตัวเมียนะคะ ถ้าเราหาคู่ให้เขาเนี่ย เขาก็จะติดแฟนนะคะทุกคน เขาก็จะไม่เป็นนกเชื่อง แต่เนื่องจากว่าตอนนี้เขาอยู่คนเดียว อยู่ตัวคนเดียว เขาก็เลยติดเจ้าของเลี้ยงนะคะ มะนาวใจเย็นๆใจเย็น อย่าเพิ่งมา อย่าเพิ่งมา อย่าเพิ่งมานะ ใจเย็นๆนะ ใจเย็นๆ ไปเล่นที่อื่นนะ ส่วนกลุ่มนี้นะคะเป็นลูกนก เลิฟเบิร์ดนะคะ ใครสนใจก็ทักมาได้นะ ส่วนกรงนี้นะคะ ก็ เป็นนกหงส์หยก นกเลิฟเบิร์ดที่เพิ่งลงจากรังค่ะ มะนาว อันนี้เป็นบ้านน้องมะนาวนะคะ บ้านน้องมะนาวเราเปิดกรงให้น้องมะนาวเข้าไปในกรงค่ะ บินอิสระค่ะ ส่วนกลุ่มนี้นะคะก็เป็นนก cockatiel นก cockatiel กำลังมีไข่เยอะเลยช่วงนี้ แอบส่องดูไข่ นี่คือไข่ของน้องนก cockatiel นะคะ ส่วนกรงนี้นะคะเป็นนกเชื่องนะคะ นก cockatiel ที่ฝึกให้เชื่องแต่ว่ายังไม่ได้ปล่อยบินนะคะวันนี้ ปกติเป็นน้องนกบินอิสระนะ สองตัวนี้นะคะ ส่วนกลุ่มนี้นะคะ สี่ตัวนี้ก่อนหน้านี้ก็เป็นนกเชื่องเหมือนกันค่ะทุกคน แต่หลังจากที่เราเอามาเข้าคู่กัน เราก็ไม่ได้เล่นกับน้องนกนะคะ ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เชื่องหรือเปล่านะทุกคน ตอนนี้ก็มีไข่ มีลูกเข้ารัง ก็ไม่เคยปล่อยออกมาเลยนะ ก็เลยไม่มั่นใจว่ายังเชื่องอยู่หรือเปล่า ถ้าเรามีเวลาเล่นกับเขา เขาก็จะเชื่องนะคะ ส่วนกลุ่มนี้นะคะ เป็นนกเลิฟเบิร์ดที่เลี้ยงแบบกรงรวมนะคะ ใครสนใจพ่อแม่พันธุ์นะคะ ตอนนี้เราก็มีแบ่งปันให้นะ มีทั้งนกลูกป้อน นกลงรัง แล้วก็พ่อแม่พันธุ์ ใครสนใจแบบยกกรงยกรังพร้อมไข่ ไม่ว่าจะเป็นหงส์หยกหรือเลิฟเบิร์ดนะคะ เราก็พร้อมจะแบ่งปันให้กับเพื่อนๆที่สนใจอยากเลี้ยงนกนะคะ กลุ่มนี้คือกลุ่มที่เราพร้อมยกรังยกไข่นะคะ แล้วก็ยกพ่อแม่พันธุ์ให้เลย ถ้าใครไม่อยากรอให้เขาเข้าคู่นะคะ เราก็พร้อมแบ่งปันให้นะ กลุ่มนี้ กลุ่มนี้คือกลุ่มที่เราเลี้ยงแบบแยกกรงนะคะ กลุ่มนี้เป็นเลิฟเบิร์ดค่ะ นกเข้าไปในรังเรามองไม่เห็นนก ยังไม่อยากเปิดดูนะคะ เดี๋ยวกิกกี้ไปส่งชุดว่ายน้ำ เอ้ยไม่ใช่ ชุดดรัมเมเยอร์ให้กับเด็กที่ร้านก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายไปเที่ยวได้แล้วมะนาว ปล่อยบินแล้วนะ จะไปส่งชุดก่อนนะ เดี๋ยวกลับมานะ เดี๋ยวเขาจะปรับนะ ถ้าเกินเที่ยง ไปก่อนนะ